สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกันมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับ jipatha channel มื้อนี้กับสิพาทุกท่านมากิน breakfast ค่ะท่านผู้ชมค่ะ breakfast มื้อนี้นะคะ พิเศษนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะกะพิเศษจังไดเนาะค่ะก็สิมาเบิ่งกันข้าวหลังค่ะ แต่ตอนนี้ก็สิแนะนำเมนูก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นอ่าเมนูขนมปังขิง ขนมปังขิงปลากระป๋องค่ะ แล้วก็สิมีนี่ค่ะ โยเกิร์ตนะ แล้วก็สิมีเชอร์รี่ไปเก็บมาองหนึงค่ะท่านผู้ชมคะเชอร์รี่เก็บมาอยู่ต้นวงหนึงเพราะว่าไปออกกำลังกายมาไปแลนมากันผู้ชมคะก็เลยเห็นเต็มต้นอยู่ก็ได้เก็บมาสำนีค่ะ เพราะว่าหยังมันเตี้ยเนาะคนเตี้ยบ่แม่นต้นเชอร์รี่เตี้ยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> แล้วก็มีนี่ค่ะ บักแพรค่ะท่านผู้ชม คือบ่ปอกเปลือกบ่ปอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววิตามินมันสิเสียเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีขนมปังค่ะ ตามนี้เนาะแล้วก็มีน้ำขิงเพื่อสุขภาพค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเมนูพิเศษนะคะที่จะแนะนำมื้อนี้เทรงเทรงนี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุเรียนค่ะ ของโปรดได้ค่ะมื้อนี้ก็สิกินเป็น breakfast ได้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ทุเรียนนี่นะคะก็ import มาจากสาธารณรัฐเช็กค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้มาจากนิตราเด้อค่ะ ผู้ใดสิกินต้องไปซื้ออยู่เช็กเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าหน้าตาสิเป็นแนวใด นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หน้าตาเป็นแบบสี่ค่ะ เป็นทุเรียนแช่แข็งด้วยค่ะ อันนี้ข่อยก็มาว่างไว้อันในอุณหภูมิที่แบบว่าอุณหภูมิห้องโดนเติบละค่ะ มันก็เลยละลายเนาะก็เลยเป็นน้ำแน่จักหน่อย แต่ก็บ่ฮู้ว่ารสชาติทั้งในสิเป็นแนวใดเด้อค่ะ มาชิมกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชิมค่ะ นี่เนาะก็ตัดเลยค่ะ ตัดเลย มาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มากินทุเรียนนำกัน ผู้ใดอยู่อันเมืองไทยก็กินไปแต่แซ่บแน่เพราะว่ากินของสดนะคะพออยู่นี่ก็ได้กินแบบสี่เด้อค่ะบ่สดเด้อค่ะ นี่ค่ะก็เละๆออกเละๆแน่จักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ กลิ่นก็แห้งแน่จักหน่อย มาเด้อค่ะท่านผู้ชมขอสิซิมให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะว่าจะเป็นแนวใดเนาะ ดูเละแห้งค่ะท่านผู้ชมค่ะซิมก่อนค่ะ ฟินเวอร์เวิร์งค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมโพดโพบักโมบักแตงแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมากินนำกันค่ะ เบิ่งค่ะ อืมใส่ซ้อนบ่ค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องใส่ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะท่านผู้ชม <laughs> มันเละโพดแหมท่านผู้ชมคะ ขอเคลียร์แนวนี้ก่อน อืมใส่จานของข่อยเลย เบิ่ง แซ่บแซ่บนัว นี่ค่ะท่านผู้ชม ใส่มือก็คือบ่คือล่ะค่ะท่านผู้ชมคะมันเละโพด นี่ค่ะ อืม ซุกๆแนวนี้นี่คันกินกับไอศครีมนี่คักโพดโพค่ะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าข่อยก็มีโยเกิร์ตเนาะข่อยสิเอาโยเกิร์ตใส่น้ำ นี่ค่ะ อือหืออือหือ โยเกิร์ต with durain นะ so sad โพดโพกันค่ะท่านผู้ชม ฟินอีหลี แต่ว่าโยเกิร์ตนี่ คันผู้คันท่านผู้ชมสิคือ ซื้อมากินกับ durain เด้อค่ะ ต้องซื้อแบบว่ารสธรรมชาติค่ะท่านผู้ชมคะแต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่มีเนาะข่อยก็เลยซื้อแบบว่า อืม รสอีหยังเหรอฮึ passion fruit ว่าซั่นภาษาภาษาไทยว่าหยังกันเนาะบักกระทกโลกค่ะท่านผู้ชม <laughs> ลืมซื้อ ขออภัย ค่ะอันนี้ของข่อยก็เป็นหมักกระทกโลกเด้อค่ะพ่อมาพอกันกะบ่ค่อยเข้ากันเท่าใดค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นรสธรรมชาติเด้อค่ะคันเป็นรสธรรมชาตินี่เข้ากันกับทุเรียนคักค่ะท่านผู้ชม ลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่เมืองไทย กินไอไอไอ้อิหยังก็โยเกิร์ตกับทุเรียนแบบสดๆนี่คักคักกระดอกกระเดียค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมคะอ่าก็ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะ ถ้าผู้ใด อยากกินท่านผู้ชมท่านใดอยากกินกะเข้ามากินนำกันได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมท่านใดก็ที่มักที่ชอบคลิปนี้ก็ซอย subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ